โอ้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับมีดแคมป์นะครับ คมผ่านเลยนะครับสำหรับด้านคมเรียบนะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่เติมสต็อกอีกรายการนะครับที่อยู่ข้างหน้าพี่ๆนี้คือมีดพกแบรนด์ SCHRADE นะครับอ่าเป็นแบรนด์ใหม่นะครับสำหรับในช่องผมเลยนะครับ Extreme Survival นะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจกล่องที่สวยงามเลยนะครับตัวนี้ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นงานสำเนานะครับก็สวยงามครับเดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับแกะกล่องออกมาแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับมีดพร้อมซองแบบนี้เลยนะครับเป็นซองผ้าไนล่อนลายพราง เอ ซี ยู แบบนี้เลยนะครับโหสวยงามเลยนะครับเหมาะกับพี่ๆสายทหารมีดพกทางการทหารต่างๆเลยนะครับสวยงามเลยครับมี option อะไรต่างๆเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราลองเอามีดออกจากซองดูกันก่อนนะครับเมื่อนำมีดออกจากฝักแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับมีดใบตายของมีด SCHRADE นะครับก็สวยงามนะครับเป็นทรงโบวี่กึ่งมีดแคมป์เลยนะครับเป็นใบเรียบกึ่งหยักตรงนี้นะครับสวยงามนะครับด้ามก็เป็นด้ามไม้นะครับมีการยึดหมุดประกบอะไรสวยงามครับจับถนัดที่ด้ามนี้ยังมีร่องนิ้วเลยครับเวลาจับนี่เพิ่มความกระชับขึ้นมากมายเลยนะครับสวยงามครับจับถนัดมือน่าใช้งานจริงเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดของตัวมีดกันนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับความยาวใบมีดวัดตั้งแต่ส่วนปลายตรงนี้ยาวถึงสุดตรงนี้นะครับอยู่ที่ หก นิ้วครึ่งนะครับความยาวด้ามนะครับวัดตั้งแต่ตรงนี้ยาวจนสุดส้นด้ามตรงนี้นะครับอยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่งนะครับความยาวตลอดเล่มนะครับก็ตั้งแต่ส่วนปลายจนถึงท้ายด้ามเลยนะครับอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับแล้วก็ไล่เรียวปลายเป็นทรงโบวี่นะครับหนาๆปึ๊กๆไปเลยนะครับความกว้างใบมีดนะครับวัดส่วนกว้างสุดตรงนี้อยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับก็สวยๆไปเลยนะครับขนาดกำลังดีเป็นมีดแคมมีดโบวี่เลยนะครับในลักษณะของใบนะครับก็จะทำเป็นใบเรียบกึ่งหยักนะครับในส่วนนี้ก็จะทำเป็นใบเรียบมานะครับและตรงนี้จะเป็นใบกึ่งหยักนะครับเอาไว้ตัดเชือกหรือรูดอะไรต่างๆได้นะครับก็จับถนัดสวยงามดีนะครับในส่วนของตัวด้ามนะครับก็จะเป็นด้ามไม้สาทรประกบนะครับและมีการย้ำหมุดยึดหมุดตรงนี้มาครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับจับถนัดกระชับนะครับในส่วนใบมีดนะครับตรงนี้ก็จะมีการสกรีนมานะครับว่า SCHRADE Extreme Survival นะครับเป็นแบรนด์เขานะครับตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ เอส ซี เอช เอฟ สาม นะครับนี่คือชื่อรุ่นนะครับในส่วนของด้ามตัวนี้นะครับจะมีการทำร่องนิ้วไว้ให้นะครับส่วนตัวนะครับผมมองว่าร่องนิ้วนี้ค่อนข้างทำมาดีนะครับจับค่อนข้างถนัดมือนะครับในกรณีที่มีดวางอยู่แบบนี้นะครับและเราหยิบจับนะครับเราจะจับกริปเข้ากริปได้เลยครับส่วนตัวผมผมมองว่ามันเข้ากริปมือของผมพอดีเลยนะครับก็ค่อนข้างถนัดนะครับแล้วก็ในส่วนด้ามนะครับท้ายด้ามก็ยังมีรูนะครับห้อยเชือกมาครับสามารถไปเปลี่ยนเป็นเชือกคล้องเชือก lanyard เชือกห้อยมืออะไรต่างๆได้นะครับแล้วก็ยังมีหมุดตรงนี้ครับยื่นออกมาเป็นเหล็กชิ้นเดียวกับใบมีดครับสามารถไปใช้ทุบกระแทกแรงต่างได้นะครับลักษณะการเข้าด้ามนะครับเป็นการเข้าด้ามแบบ full tang นะครับแข็งๆไปเลยนะครับหัวจับถนัดสวยงามดีนะครับส่วนตัวผมชอบนะครับแบรนด์นี้และทรงดุดันแบบนี้นะครับน่าใช้งานมากครับ เราดูตัวมีดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวฝักมีดกันบ้างนะครับ ในส่วนของซองมีดนะครับ เป็นซองมีดแบบซองผ้าไนล่อนนะครับ และทำสีมาเป็นลายพราง เอ ซี ยู นะครับ สวยงามเลยครับ ในการถักทอเย็บมาอย่างสวยงามนะครับ วัสดุผ้าก็แข็งแรงนะครับ ในส่วนด้านหน้านี้ครับ เป็นช่องตีนตุ๊กแกนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ โดยสิ่งที่มาพร้อมกับซองมีดนั่นก็คือ หินลับมีดนั่นเองนะครับ สามารถเอาไว้ใช้ลับมีดยามเข้าป่ายามฉุกเฉินได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับ โดยช่องใส่หินลับมีดนะครับจะค่อนข้างกว้างนะครับ ที่พี่สามารถทำอย่างอื่นใส่เพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กหรือว่ายาพาราอะไรต่างๆครับ สามารถใส่เพิ่มได้นะครับ หากเวลาเราต้องไปเดินป่าหรือใช้ภารกิจฉุกเฉินอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ก็สามารถปิดแปะกลับไว้ได้นะครับในส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี MOLLE อย่างนี้นะครับ สามารถเอาไว้ร้อยติดสายเป้ สายโยงบ่าเข็มขัดสนามอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ครับจะมีการถักเชือกมานะครับ ก็เชือกที่ถักมานะครับ ก็ยาวพอสมควรเลยนะครับ พี่ๆก็สามารถเอาไปใช้เป็นเชือกรัดต้นขาหรืออะไรต่างๆได้นะครับ และในกรณีฉุกเฉินนะครับ หากจำเป็นต้องใช้เชือกก็สามารถปลดเชือกโดยการลูดตัวนี้ออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีเลยนะครับ สามารถใช้ยามฉุกเฉินได้นะครับ ลักษณะการพกพานะครับ สามารถร้อยเข็มขัดได้นะครับ โดยการดึงตีนตุ๊กแกด้านหลังออกมาอย่างนี้นะครับ จะเป็นเป๊กกระดุมแล้วก็ดึงตีนตุ๊กแกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็สอดเข้าไปกับเข็มขัดได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ แล้วก็ลักษณะตัวล็อกนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกที่ด้ามมีดครับ เป็นเป๊กกระดุมนะครับ ในส่วนซองมีดนะครับ จะมีซองแข็งด้านในอีกทีนะครับ พี่ๆไม่ต้องกลัวมีดทิ่มซองขาดเลยนะ เป็นซองแข็งที่ใช้ได้เลยครับ แข็งแรงเลยนะครับก็เราดูซองมีดกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอามีดใส่ซองดูกันนะครับ เมื่อนำมีดใส่ซองแล้วนะครับ มีดก็จะอยู่ในลักษณะที่กระชับสวยงามไม่ลื่นหลุดนะครับ แม้แต่วางคว่ำนี้ก็ไม่หลุดนะครับ พี่ๆสามารถพกแนวคว่ำหรือแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะครับ แต่แนวตั้งแนวขนานสามารถพกได้นะครับ มีดไม่หลุดแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ใช้งานอย่างด้วยความระมัดระวังนะครับ เราดูตัวมีดกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบความคมของมีดกันนะครับ ว่ามีด SCHRADE รุ่นนี้จะคมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดพก SCHRADE รุ่นนี้ครับ จะลองปาดกระดาษดูกันเลยนะครับ ว่าความคมจะคมขนาดไหนครับ ลองดูกันเลยนะครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับมีดแคมป์นะครับ คมผ่านเลยนะครับสำหรับด้านคมเรียบนะครับ โอ้ผ่านเลยนะครับ พกติดตัวไว้ใช้งานแคมป์งานป้องกันตัวอะไรต่างๆ งานยุทธวิธีก็ได้นะครับโอ้จับขนาดสวยงามครับ นี่ครับ อีกทีนึงนะครับ อ่า สวยงามผ่านเลยนะครับสำหรับคมมีด SCHRADE นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีดพก SCHRADE รุ่นนี้นะครับ มีดเล่มนี้นั้นเหมาะกับใครจริงๆก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ หรือพี่ๆท่านใดเป็นสายแคมปิ้งนะครับ สายมีดพกยุทธวิธี มีดพกทางการทหาร หรือพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ที่ป่าไม้นะครับ ก็สวยงามนะครับ เหมาะสมสามารถไว้ใช้เป็นพกติดตัวเป็นมีดพกสำรองอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ด้วยความที่เป็นมีดที่ค่อนข้างมี option เยอะนะครับ ใบก็มีทั้งใบเรียบใบกึ่งหยักนะครับ ก็สามารถเอาไว้ใช้งานต่างๆ ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางของผมการติดต่อและราคานะครับ จะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับ มีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดเลยนะครับ สวัสดีครับ